ก่อนที่เราจะเข้าไปดูเนื้อหาหลักของเราในคลิปนี้นะครับ ขอแจ้งข่าวก่อนว่า Free Fly Event มาแล้วนะครับ โดยเปิดให้เราได้ทดสอบตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคม ถึงวันที่ 22 สิงหาคมนี้ครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ที่ description ของคลิปนี้นะครับ สามารถเข้าไปกดที่ลิงก์แล้วก็ไปกด Free Fly ได้เลยครับ จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลด Launcher มาติดตั้งเกม แล้วก็เข้าเล่นได้เลย ใครอยากทดสอบเกม ทดสอบเครื่อง PC ก็กดเลยครับ Inside Star Citizen สัปดาห์นี้พูดถึงเรื่องการอัปเดตระบบโซเชียลในเกม Star Citizen ระบบเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตของผู้เล่นในระบบดาวไพโล ซึ่งจะถูกเพิ่มเข้ามาใน Alpha 4.0 ครับ ระบบดาวไพโรคือระบบดาวที่เสื่อมโทรมและเต็มไปด้วยอันตราย ผู้เล่นจะต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากและการคุกคามจากกลุ่มโจรผู้ร้าย ซึ่งจะแตกต่างจากระบบดาวสแตนตัน เนื่องจากระบบดาวไพโลกำลังจะหมดอายุขัย ทำให้เกิดรังสี solar burst จากการปะทุของดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์แต่ละดวงจะได้รับผลกระทบจากรังสีในระดับที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับระยะห่างของดาวแต่ละดวงกับดวงอาทิตย์ครับ ดาวดวงใดอยู่ใกล้ก็จะได้รับผลกระทบมาก ดวงใดอยู่ไกลก็จะได้รับผลกระทบน้อยหน่อย นอกจากนี้ผู้เล่นยังต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เลวร้าย เช่น อุณหภูมิที่ต่ำมากในเวลากลางคืน และพายุฝุ่นที่รุนแรง และยังมีอันตรายอื่นๆ เช่นจากกลุ่มโจรผู้ร้ายที่ดักปล้นโจมตีในขณะที่เรากำลังทำภารกิจ เกิดจากอุบัติเหตุต่างๆที่เราอาจจะเจอได้ในขณะเดินทาง ระบบเศรษฐกิจในไพโลเน้นไปที่การค้าขายและการขนส่งสินค้าระหว่างดาวเคราะห์ต่างๆ ผู้เล่นสามารถเลือกที่จะเป็นพ่อค้าหรือโจรสลัดก็ได้ ผู้เล่นจะสามารถซื้อขายสินค้าได้ที่สถานีค้าขาย ซึ่งมีอยู่หลายที่ครับในระบบดาวไพโล สินค้าที่สามารถซื้อขายได้ได้แก่ อาหาร น้ำ อาวุธ และ component ของยานอวกาศ นอกจากนี้นะครับ ผู้เล่นยังสามารถทำภารกิจขนส่งสินค้าระหว่างดาวเคราะห์ต่างๆได้ ซึ่งนั่นก็เป็นวิธีหนึ่งในการหารายได้ครับ แต่ถ้าหากเราชอบความท้าทาย ก็สามารถเลือกที่จะไปเป็นโจรสลัด ดักปล้นยานผู้เล่นของคนอื่นได้ หรืออาจจะไปรับภารกิจประเภท Bounty Hunter หรือ Mercenary ของแก๊งต่างๆก็ได้นะครับ แล้วก็ไปจัดการฆ่าคนของแก๊งอื่น ก็สามารถหารายได้เช่นกัน แถมยังได้ค่า Reputation กับแก๊งนั้นด้วย แต่แน่นอนครับว่าค่า Reputation ของเรากับแก๊งที่ถูกเราฆ่าไปนั้น ก็จะติดลบตามไปด้วยครับ ผู้เล่นยังสามารถเข้าร่วมกับฝ่ายต่างๆในระบบดาวไพโลได้ ซึ่งแต่ละฝ่ายนะครับก็จะมีฐานที่มั่นและภารกิจที่แตกต่างกันออกไป ฝ่ายหลักๆในไพโลณตอนนี้นะครับจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ได้แก่ Citizen for Prosperity เป็นฝ่ายที่มุ่งเน้นเรื่องของการพัฒนาและสร้างสรรค์สังคมในระบบดาวไพโลครับ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับระบบดาว กลุ่ม Headhunter คือฝ่ายโจรผู้ก่อการร้ายครับ มุ่งเน้นไปในเรื่องของการปล้นสะดมและทำลายอีกฝ่าย โดยมีเป้าหมายหลักคือควบคุมระบบดาวไพโล ซึ่งกลุ่ม Headhunter นะครับก็จะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยต่างๆ ยึดครองในแต่ละเขตของไพโล ซึ่งแน่นอนครับว่าแต่ละกลุ่มนั้นไม่ถูกกัน ผู้เล่นจะสามารถเลือกที่จะเข้าร่วมกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ได้ หรือจะไม่เข้าร่วมกับแก๊งใดเลยก็ได้นะครับ แต่การเลือกฝ่ายจะมีผลต่อภารกิจและสถานที่ที่ผู้เล่นสามารถเข้าถึงได้ด้วย ผู้เล่นยังสามารถเลือกที่จะทำการสำรวจดาวเคราะห์ต่างๆ ในระบบดาวไพโล และค้นพบสิ่งแปลกใหม่ที่น่าสนใจที่แตกต่างจากระบบดาวสแตนตันได้ด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆที่น่าติดตามอีกมากมายครับ หากท่านใดยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกม Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand หรือจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยครับ สวัสดีครับ